สารของสมเด็จพระสันตะปาปา โอกาสเทศกาลมหาพรต สองพันยี่สิบสอง อย่าท้อแท้ในการทำความดี เพราะถ้าเราไม่หยุดทำความดี เราก็จะได้เก็บเกี่ยวเมื่อถึงเวลา ดังนั้นตราบใดที่ยังมีโอกาส จงทำความดีแก่ทุกคน กาลาเทียบทที่หก ข้อเก้าถึงข้อสิบพี่น้องชายหญิงที่รัก เทศกาลมหาพรตเป็นเวลาที่เอื้อต่อการฟื้นฟูทั้งชีวิตส่วนตัวและชีวิตชุมชน เนื่องจากมันนำเราไปสู่พระธรรมรำลึกปัสกาแห่งการสิ้นพระชนม์และการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับการเดินทางของเราในเทศกาลมหาพรตปี สองพันยี่สิบสอง เราจะรำพึงไต่ตองถึงคำเตือนของนักบุญเปาโลที่มีถึงชาวกาลาเทีย อย่าท้อแท้ในการทำความดี เพราะถ้าเราไม่หยุดทำความดี เราก็จะได้เก็บเกี่ยวเมื่อถึงเวลา ดังนั้นตราบใดที่ยังมีโอกาสจงทำความดีแก่ทุกคน การหว่านและการเก็บเกี่ยว ในคำพูดเหล่านี้อัครสาวกพูดถึงภาพของการหว่านและการเก็บเกี่ยว ซึ่งเป็นสิ่งที่พอพระทัยของพระเยซูเจ้ามาก นักบุญเปาโลพูดกับเราถึงโอกาสอันเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการหว่านความดี เพื่อเห็นแก่การเก็บเกี่ยวในอนาคต เวลาที่เหมาะสมมันคืออะไรสำหรับเรา แน่นอนว่าเทศกาลมหาพรตเป็นเวลาที่เหมาะสม แต่มันก็รวมถึงการมีชีวิตของเราด้วย เทศกาลมหาพรตเป็นภาพลักษณ์บ่อยครั้งเหลือเกินที่ในชีวิตของเราที่ความโลภ ความภาคภูมิใจ และความอยากมีมาครอบงำเป็นเจ้านายเรา อย่างที่เราเห็นได้จากเรื่องราวของชายโง่ในนิทานเปรียบเทียบของพระวรสารที่คิดว่าชีวิตของตนนั้นปลอดภัย เพราะเขามีข้าวและสิ่งของมากมายเต็มยุ้งฉาง เทศกาลมหาพรตเชิญชวนให้เรากลับใจให้เปลี่ยนแนวความคิดเพื่อที่ความจริงและความสวยงามแห่งชีวิตจะไม่ถูกพบว่ามีข้าวของมากเกินกว่าที่เรามอบให้กับผู้อื่น ไม่เหมือนกับการสะสมเพื่อการหว่านและแบ่งปันความดีกับผู้อื่น ผู้หว่านคนแรกคือพระเจ้าผู้ทรงน้ำพระทัยดี ทรงหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดีมากมายให้กับครอบครัวมนุษย์ของเรา ในเทศกาลมหาพรตเราถูกเรียกร้องให้ตอบสนองต่อของขวัญของพระเจ้า ด้วยการตอบรับพระวาจาของพระเจ้า ซึ่งเป็นพระวาจาที่มีชีวิตและบังเกิดผล การฟังพระวาจาของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เราเปิดใจกว้าง และเชื่อฟังต่อการกระทำของพระองค์ และบังเกิดผลในชีวิตของเรา มันจะทำให้เรามีความชื่นชมยินดีที่ยิ่งใหญ่ และยิ่งไปกว่านั้น มันเรียกร้องให้เราเป็นผู้ร่วมงานของพระเจ้า อาศัยการใช้เวลาในปัจจุบันอย่างดี เราเองก็จะสามารถหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดีได้ ด้วยการเรียกร้องให้เราหว่านความดีนี้ ไม่ควรมองว่าเป็นภาระ แต่ต้องมองว่าเป็นพระหรรษทานที่พระผู้สร้างปรารถนาให้เราร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างใกล้ชิดกับคุณความดีอันหาขอบเขตมิได้ของพระองค์ แล้วการเก็บเกี่ยวเล่า เราไม่ได้หว่านเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวดอกหรือ แน่นอนที่สุด นักบุญเปาโลชี้ให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์อันอย่างใกล้ชิดระหว่างการหว่านและการเก็บเกี่ยว โดยกล่าวว่าผู้ที่หว่านเมล็ดพืชเพียงเล็กน้อย ก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อย ผู้ที่หว่านเมล็ดพืชมาก ก็จะเก็บเกี่ยวได้มาก แต่เรากำลังพูดกันถึงการเก็บเกี่ยวประเภทใด ผลประการแรกแห่งความดีที่เราหว่านไปจะปรากฏในตัวเราและในชีวิตประจำวันของเรา แม้จะเป็นการกระทำที่แสดงความใจดีเพียงเล็กน้อย ในพระเจ้าจะไม่มีการกระทำแห่งความรักใด ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด และไม่ได้ใช้ความพยายามมากสักเท่าใด จะสูญเสียเปล่า เฉกเช่นเรารู้จักต้นไม้จากผลของมัน ก็เช่นเดียวกันกับชีวิตที่เปี่ยมด้วยกิจการที่ดี จะเปล่งรัศมี และส่งกลิ่นหอมแห่งพระคริสต์เจ้าไปทั่วโลก การรับใช้พระเจ้าด้วยความเป็นอิสระจากบาป จะนำมาซึ่งผลแห่งความศักดิ์สิทธิ์เพื่อความรอดของทุกคน ความจริงเราจะเห็นเพียงส่วนเล็กน้อยแห่งผลที่เราหว่านไป เพราะตามภาษิตแห่งพระวรสาร คนหนึ่งเป็นผู้หว่าน ในขณะที่อีกคนหนึ่งเป็นผู้เก็บเกี่ยว เมื่อเราหว่านเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น เราก็มีส่วนในความรักอันทรงเมตตาของพระเจ้าเอง มันเป็นเกียรติอย่างแท้จริงที่จะตั้งความหวังของเราไว้ในอำนาจที่ซ่อนเร้นแห่งเมล็ดพันธุ์ของความดี เราทำการหว่านทั้งนี้เพื่อเริ่มกระบวนการ ซึ่งผลของมันจะถูกเก็บเกี่ยวโดยผู้อื่น การหว่านความดีเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นจะทำให้เราเป็นไทยจากการเห็นแก่ตัว ทำให้เกิดมีความใจกว้างในการกระทำของเรา และทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของขอบฟ้าที่ยิ่งใหญ่แห่งแผนการอันทรงเมตตาของพระเจ้า พระวาจาของพระเจ้าอธิบายและยกวิสัยทัศน์ของเราให้กว้างและสูงขึ้น มันบอกเราว่าการเก็บเกี่ยวที่แท้จริงนั้นเป็นสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ เป็นวันของการเก็บเกี่ยวครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นวันที่ไม่รู้จักตาย ผลที่สุกแล้วแห่งชีวิตและการกระทำของเราคือผลแห่งชีวิตนิรันดร มันเป็นขุมทรัพย์ของเราในสวรรค์ พระเยซูเจ้าทรงใช้ภาพลักษณ์ของเมล็ดพันธุ์ที่ตายในดิน เพื่อที่จะเกิดผลดุจสัญลักษณ์ของพระธรรมล้ำลึกแห่งการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนชีพของพระองค์ ในขณะที่นักบุญเปาโลพูดถึงภาพลักษณ์เดียวกันนี้ เพื่อพูดถึงการกลับเป็นขึ้นมาแห่งกายของเรา สิ่งที่หว่านลงไปนั้นเน่าเปื่อย แต่สิ่งที่กลับคืนชีพนั้นไม่เน่าเปื่อย สิ่งที่หว่านลงไปนั้นไม่มีเกียรติ แต่สิ่งที่กลับคืนชีพนั้นมีความรุ่งเรือง สิ่งที่หว่านลงไปนั้นอ่อนแอ แต่สิ่งที่กลับคืนชีพนั้นมีอานุภาพ สิ่งที่หว่านไปนั้น ความหวังที่จะกลับเป็นขึ้นมาเป็นความสว่างยิ่งใหญ่ที่พระคริสต์เจ้าผู้เสด็จกลับเป็นขึ้นมานำมาสู่โลก เพราะถ้าเรามีความหวังในพระคริสต์เจ้าเพียงเพื่อชีวิตนี้เท่านั้น เราก็เป็นมนุษย์ที่น่าสงสารที่สุด ความจริงพระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตายเป็นผลแรกของบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้ว ผู้ที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์อย่างใกล้ชิดในความรัก อาศัยการตายจะเป็นความตายที่คล้ายกันกับของพระองค์ คือจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในการกลับเป็นขึ้นมาเพื่อเสวยสุขชั่วนิรันดร์ ส่วนผู้ชอบธรรมจะส่องแสงเหมือนดวงอาทิตย์ในพระอาณาจักรของพระบิดา ขอให้เราอย่าเหน็ดเหนื่อยในการทำความดี การกลับคืนพระชนชีพของพระคริสต์เจ้าทำให้โลกมีความหวังอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตนิรันดรด้วยการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความรอดไว้ในกาลเวลาปัจจุบันของเรา ความผิดหวังที่ขมขื่นในความฝันร้าย ความกังวลต่อการท้าทายที่อยู่ข้างหน้า และการหมดกำลังใจถึงความยากจนแห่งทรัพยากรของเราสามารถล่อลวงให้เราแสวงหาที่พึ่งด้วยการเอาตนเป็นศูนย์กลางและเมินเฉยต่อความทุกข์ร้อนของผู้อื่น อันที่จริงแม้แต่ทรัพยากรที่ดีที่สุดของเราก็มีขีดจำกัด เยาวชนจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า พวกเขาจะสะดุดและล้มลง แต่พระเจ้าจะทรงประทานพละกำลังให้กับคนที่อ่อนล้า พระองค์จะทำให้ผู้ที่ไม่มีอำนาจเข้มแข็ง ผู้ที่หวังในพระเจ้าจะได้รับพลัง พวกเขาจะสยายปีกดุจพญาอินทรี แม้พวกเขาต้องวิ่ง พวกเขาก็จะไม่ท้อ แม้พวกเขาจะต้องเดิน พวกเขาก็จะไม่เหนื่อย เทศกาลมหาพรตเรียกร้องให้มอบความเชื่อและความไว้ใจของเราไว้กับพระเจ้า เพราะมีแต่การพิสเพ่งไปยังพระคริสต์เจ้า ผู้เสด็จกลับฟื้นพระชนขึ้นมาเท่านั้น เราจึงจะสามารถที่จะตอบสนองต่อการอุทธรณ์ของอัครสาวกได้ ขอให้เราจงอย่าได้เหนื่อยล้าในการทำความดี ขอให้เราจงอย่าเหนื่อยล้าในการอธิษฐานภาวนา พระเยซูสอนให้เราอธิษฐานภาวนาอยู่เสมอ โดยไม่เบื่อหน่าย เราจำเป็นต้องอธิษฐานภาวนา เพราะว่าเราต้องการพระเจ้า หากคิดว่าเราไม่ต้องการสิ่งใดนอกจากตัวเราเองนั้น เป็นการหลอกตัวเองที่อันตราย พอโรคระบาดทำให้เราตระหนักถึงความเปราะบางของเราและของสังคม ขอให้เทศกาลมหาพรตนี้ทำให้เรามีประสบการณ์กับความบรรเทาจากความเชื่อของเราในพระเจ้า ซึ่งหากปราศจากพระองค์แล้ว เราไม่อาจที่จะยืนหยัดอยู่ได้ ไม่มีผู้ใดจะได้รับความรอดแต่เพียงลำพัง เพราะว่าเราทุกคนอยู่ในเรือลำเดียวกัน ท่ามกลางพายุแห่งประวัติศาสตร์ และแน่นอนว่าไม่มีผู้ใดจะบรรลุถึงความรอดได้ หากปราศจากพระเจ้า เพราะมีแต่พระธรรมล้ำลึกปรัสกาของพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น จึงจะมีชัยชนะเหนือน้ำทะเลที่มืดมิดแห่งความตายได้ ความเชื่อไม่ได้ยกเว้นเราจากภาระแห่งชีวิตและความทุกข์ยาก แต่มันจะปล่อยให้เราเผชิญกับมันในความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพร้อมกับความหวังที่จะไม่ทำให้เราต้องผิดหวัง ซึ่งความหวังของเราคือความรักที่พระเจ้าทรงหลั่งมาสู่ดวงใจของเราโดยอาศัยพระจิต ขอให้เราจงอย่าได้อ่อนล้าในการถอนรากถอนโคนความชั่วออกไปจากชีวิตของเรา ขอให้การจำศีลฝ่ายกายเพิ่มจิตตารมณ์แห่งการทำสงครามกับบาป ขอให้เราอย่าได้ล้าที่จะขออภัยในศีลอภัยบาปและการคืนดีกัน โดยทราบดีว่าพระเจ้าไม่เคยเบื่อล้าที่จะทรงให้อภัย ขอให้เราจงอย่าได้เบื่อกับการต่อสู้กับราคะตัณหา อันเป็นความอ่อนแอที่ล่อลวงให้เราเห็นแก่ตัว และหลงระเริงในความชั่วทั้งปวง พร้อมทั้งพบกับช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ ซึ่งกลลวงต่างๆที่ทำให้มนุษย์ตกอยู่ในบาป หนึ่งในสิ่งเหล่านี้คือการเสพติดกับสื่อดิจิทัล ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ของมนุษย์ด้อยลง เทศกาลมหาพรตเป็นเวลาเหมาะสมที่จะต่อสู้กับการล่อลวงเหล่านี้ และหันมาสร้างรูปแบบของการสื่อสารระหว่างมนุษย์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ที่ก่อไปด้วยการพบปะกันที่แท้จริง ซึ่งหน้าเป็นรายบุคคล ขออย่าให้เราเบื่อในการทำความดีด้วยงานเมตตากิจต่อเพื่อนบ้านของเรา ในช่วงเทศกาลมหาพรตนี้ ขอให้เราพยายามทำบุญให้ทาน โดยการให้ด้วยความชื่นชมยินดี พระเจ้าผู้ทรงประทานเมล็ดพันธุ์ให้แก่ผู้หว่าน และยังให้เป็นอาหาร จะทรงทำให้เราแต่ละคนไม่เพียงแต่จะมีอาหารรับประทานเท่านั้น แต่ยังให้เรามีใจกว้างในการทำความดีต่อผู้อื่นด้วย เมื่อเรามีชีวิตเพื่อหว่านความดี ขอให้เราใช้โอกาสพิเศษในโอกาสเทศกาลมหาพรต เอาใจใส่ดูแลผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับเรา เพื่อพี่น้องชายหญิงของเราที่นอนบาดเจ็บอยู่ตามหนทางแห่งชีวิต มหาพรตเป็นเวลาที่เอื้อต่อการแสวงหา ไม่ใช่หลีกเลี่ยงผู้ที่มีความเดือดร้อน ที่จะออกไปหาไม่ใช่ละเลย ผู้ที่ต้องการที่จะพร้อมจะรับฟัง และคำพูดที่ให้กำลังใจ เวลาไปเยี่ยม ไม่ใช่ทอดทิ้งผู้ที่อยู่อย่างโดดเดี่ยว ขอให้เรานำลงสู่การปฏิบัติ ซึ่งการเรียกร้องให้เราทำความดีกับทุกคน และหาเวลาที่จะให้ความรักต่อคนจน และคนที่เดือดร้อน คนที่ถูกทอดทิ้งและไม่เป็นที่ยอมรับ คนที่ถูกรังเกียจ และคนที่อยู่ตามชายขอบสังคม หากเราไม่ยอมแพ้ เราจะเก็บเกี่ยวพืชผลของเราในเวลาอันควร ในเทศกาลมหาพรตแต่ละปี เราได้รับการเตือนว่า ความดีมาพร้อมกับความรัก ความยุติธรรม และความเอื้ออาทรจะไม่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวสำหรับทุกคน สิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นทุกวัน ให้เราวิงวอนพระเจ้าได้โปรดประทานให้เรามีความเพียรมั่นคงดุจชาวนา และยืนหยัดในการทำความดีทีละขั้นทีละตอน ถ้าเราล้มลงให้เรายื่นมือไปหาพระบิดา ผู้ที่จะฉุดให้เราลุกขึ้นยืนเสมอ หากเราหลงทางเพราะการล่อลวงของปีศาจ ขอให้เราจงอย่าได้รีรอที่จะหันกลับไปหาพระเจ้า ผู้ทรงมีน้ำพระทัยดีที่จะให้อภัย ในเทศกาลแห่งการกลับใจนี้ อาศัยการทำนุบำรุงด้วยพระหรรษทานของพระเจ้า และความเป็นหนึ่งเดียวกันของพระศาสนาจักร ขอให้เราจงอย่าได้เบื่อที่จะกระทำความดี ดินจะได้รับการเตรียมด้วยการจำศีล จะได้รับการรดน้ำด้วยการอธิษฐานภาวนา และจะได้รับความมั่งคั่งด้วยเมตตากิจ ขอให้เราเชื่อมั่นว่าหากเราไม่ยอมแพ้ เราจะเก็บเกี่ยวพืชผลของเราในเวลาอันควร และอาศัยพระพรแห่งการเพียรทน เราจะได้รับสิ่งที่เราได้รับสัญญา เพื่อความรอดของเราและของผู้อื่น อาศัยความรักฉันพี่น้องต่อทุกคน เราจะเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระคริสต์เจ้า ผู้ทรงประทานชีวิตของพระองค์เพื่อเห็นแก่เรา แล้วเราจะได้ริมรสแห่งความชื่นชมยินดี แห่งพระอาณาจักรสวรรค์ เมื่อพระเจ้าจะทรงเป็นทุกสิ่งในทุกคน ขอพระแม่มารีพรหมจารี ผู้ทรงให้กำเนิดพระผู้ไถ่ในครรภ์ของพระแม่ และรำพึงไต่ตรองสิ่งเหล่านี้ในดวงพระทัยของพระแม่ โปรดวิงวอนขอพระหรรษทานแห่งความเพียรให้เรา ขอพระแม่ได้โปรดติดตามเราไป พร้อมกับการประทับอยู่ของพระแม่ เพื่อให้เทศกาลแห่งการกลับใจจะได้บังเกิดผลแห่งความรอดนิรันดร์ด้วยเทอญ